สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพินนะคะ สวัสดีวันนี้เราพบกัน สุขใจพันเมื่อฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้เราพบกัน สุขใจพันเมื่อฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ วันนี้นะคะหรือว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยเสริมประสบการณ์หรือชื่อว่าหน่วยอารมณ์ดีมีสุขนะคะเด็กๆอ่าในหน่วยนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อารมณ์การแสดงอารมณ์นะคะ ในสถานการณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าอ่าเราอะคะอย่างเช่นเราไปพบเจอสถานการณ์นี้นะคะ เราจะแสดงอารมณ์อย่างไรนะคะอ่าคุณครูพินเชื่อว่าเด็กๆต้องมีอยู่แล้วนะคะในชีวิตประจำวันนะคะ แต่เพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายนะคะ วันนี้คุณครูพินจะมาเรียนนะคะ จะพามาเรียนรู้กันนะคะอ่าหน่วยอารมณ์ดีมีสุขนะคะ อารมณ์ที่เด็กๆพบเจออารมณ์แรกนะคะอ่าไปชมกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แบบนี้เลย เมื่อเด็กๆยิ้ม เมื่อเด็กๆยิ้มเด็กๆแสดงว่าเด็กๆเนี่ยกำลังอะไรคะกำลังรู้สึกยังไงนะ ในใครตอบได้กำลังรู้สึกอะไรคะเวลาเด็กๆยิ้มเนี่ยทำไมเด็กๆชอบยิ้ม เวลาเด็กๆไปเจอสถานการณ์อะไรหรือว่าพบเจออะไร แล้วทำให้เด็กๆยิ้มได้ คืออะไรคะไหนใครตอบได้ อ่าเดี๋ยวครูพินเฉลยเลย ก็คือ มีความสุขนั่นเองค่ะ มีความสุขหรือว่าแฮปปี้นะคะ การที่เรามีความสุขได้แสดงว่าเราต้องไปเจอกับสถานการณ์ หรือว่าเหตุการณ์นั้นๆ ที่ทำให้เรารู้สึกยิ้มและก็มีความสุขค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เกิดจากอะไรคะ อ่าตัวอย่างนะคะที่ครูพินนำมาให้ชมวันนี้ค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ เด็กๆมีความสุขไหมคะ มีไหมคะ อ่าต้องมีความสุขสิคะใช่ไหมคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปทานไอศครีม ไปเที่ยวสวนสนุก หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆของครอบครัวนะคะครูพินเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องมีความสุขแล้วก็ยิ้มแฮปปี้แบบนี้แน่นอนเลยนะคะ จริงหรือเปล่าเอ่ย อ่ากิจกรรมต่อไปค่ะที่ทำให้เรามีความสุขมีอะไรบ้าง ไปดูกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เมื่อเพื่อนนะคะ แบ่งของเล่นให้กับเด็กๆ เด็กๆรู้สึกยังไงคะ มีความสุขไหมคะ เด็กๆยิ้มไหมลูก ยิ้มไหม มีใครที่แบบว่าเพื่อนแบ่งของเล่นให้แต่ร้องไห้มีไหมลูก ไม่มีนะคะ เวลาเพื่อนแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นของเล่นเป็นขนมนะคะ ก็คือนะคะ เป็นความรู้สึกที่เมื่อเราเราได้รับใช่ไหมคะ เราก็จะมีความสุขก็จะยิ้มออกมานะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เหตุการณ์ที่ครูพินยกนะคะ ขึ้นมาให้เด็กๆดูว่าเวลาเรามีความสุขนะคะ เกิดจากอะไรนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันหรือว่าการที่ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ เหตุการณ์อื่นๆที่ทำให้เรามีความสุขก็มีมากมายเลยนะคะ เด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ อารมณ์ต่อไปค่ะ เมื่อเราแสดงสีหน้าแบบนี้แสดงว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรนะคะ ไหนดูค่ะ ทำหน้าอย่างนี้น่ะ ทำหน้าอย่างนี้น่ะ ไม่ยิ้มเลยอ่ะ รู้สึกยังไงคะ รู้สึกกำลังรู้สึกอะไรลูก กำลังรู้สึกอะไรคะ ไหนใครรู้ ไหนใครรู้ตอบครูพินหน่อยค่ะ ไหนใครรู้คะ อืม ทำหน้าแบบนี้แสดงว่ารู้สึกกำลังโกรธอยู่ เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังโกรธอยู่เลย แล้วเวลาอะไรที่ทำให้เราโกรธได้คะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ อะไรนะที่ทำให้เราโกรธได้ เวลาเด็กๆโกรธเนี่ย อืม เกิดจากอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย อ่า นี่ตัวอย่างที่ครูพินนำมาให้ดู เกิดจากเหตุการณ์ เวลาเด็กๆแย่งของเล่นกับเพื่อนใช่ไหมคะ อ่า ไม่รู้จักแบ่งปันกันแต่ว่าไม่ขอเพื่อนหรือว่าไปแย่งของเพื่อนมาเลย ทำให้ทำไงคะ เพื่อนโกรธ หรือว่าเพื่อนมาแย่งของเล่นเรา เราก็จะรู้สึกโกรธใช่ไหมคะ โกรธโมโหเลยใช่ไหมคะ บางคนนะคะ ถ้าเกิดคุณครูไม่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าเด็กๆบางคนนะคะ โกรธโมโหมากก็อาจจะแบบไปผลักเพื่อนไปทำร้ายเพื่อนได้อันนี้ไม่ดีเลยนะคะ ดังนั้นอารมณ์โกรธดีไหมคะ ไม่ดีเลย ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้นะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูพินนำมาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ แย่งของเล่นเพื่อนก็เป็นสิ่งไม่ดี ทำให้เพื่อนโกรธ หรือว่าเวลาเพื่อนมาแย่งของเรา เราก็รู้สึกโกรธ ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ พอแย่งของเล่นเพื่อนก็มีการทำร้ายกันใช่ไหมคะ บางคนปั้งผลักเพื่อนแบบนี้เลย ตามภาพเห็นไหมคะ ไปผลักเพื่อนเพื่อนล้ม เป็นยังไงคะ เพื่อนที่หกล้มรู้สึกยังไงคะ โกรธใช่ไหมคะ ทำไมเพื่อนมาทำหนู ทำไมเพื่อนทำใช่ไหมคะ ก็จะรู้สึกโกรธแบบนี้นี่คืออารมณ์โกรธหรือว่าแม้แต่การทะเลาะเบาะแว้งกันในห้อง การแบบที่เราไปว่าเพื่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนว่าเรานะคะ เราก็รู้สึกโกรธ ถ้าเราไปว่าเพื่อน เพื่อนก็รู้สึกโกรธให้เรา สิ่งนี้ไม่ดีเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อารมณ์ต่อไปค่ะนะคะ ที่เด็กๆจะต้องพบเจอนะคะ นี่เลย อ้าว ทำไมร้องไห้คะ ทำไมร้องไห้ ร้องไห้แสดงว่าเป็นอารมณ์อะไรนะ เรากำลังรู้สึกอะไรคะ เมื่อเราร้องไห้ เออ ร้องไห้แสดงว่าเรากำลังเสียใจนั่นเองค่ะ เสียใจ เวลาเด็กๆเสียใจนะคะ จะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ เด็กๆดูนะคะ เหตุการณ์ที่อยู่ด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีเด็กผู้ชายกำลังดึงผมน้องเด็กผู้หญิงนะคะ ทำให้น้องเด็กผู้หญิงร้องไห้เสียใจ เพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งใช่ไหมคะ คนไหนที่เจอสถานการณ์เพื่อนแกล้ง ก็จะอะไรคะ เสียใจ เสียใจทำไมเพื่อนมาแกล้งหนูใช่ไหมลูก เห็นไหมคะ เหตุการณ์นี้นะคะ ตัวอย่างนี้ไม่ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปแกล้งเพื่อน หรือว่าเพื่อนมาแกล้งเรานะคะ ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันต้องรักกัน ดูแลกันนะคะ แบ่งปันกัน ไม่แกล้งไม่ทำร้ายกันนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วก็เหตุการณ์นี้ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เราเสียใจได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ เด็กๆทำของเล่นพัง บังเอิญเด็กๆกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ใช่ไหมลูก เล่นตุ๊กตาอยู่อยู่ดีๆ อ้าว ตุ๊กตาพังซะงั้น เห็นไหมคะ ทำให้เรารู้สึกอะไรคะ เสียใจนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียใจ นอกจากนั้นนะคะ เหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียใจ ไม่ใช่เฉพาะที่ครูพินยกตัวอย่างนะ บางครั้งนะคะ เด็กๆก็จะเกิดอาอารมณ์รู้สึกเสียใจได้ในกรณีอย่างเช่น เวลาเด็กๆอยากไปข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไปไม่ได้ลูกโควิดมันเยอะ เราออกไปไม่ได้ สมมติว่าเด็กๆอยากไปเซเว่นคุณพ่อคุณแม่ค่ะพาหนูไปเซเว่นหน่อย หนูไปด้วยหน่อย ไม่ได้ลูกโควิดมันเยอะ เชื้อโรคมันเยอะ หนูอยู่บ้านนี่แหละ พอเราไม่ได้ไปดั่งใจที่เราอยากไป ก็ทำให้เรารู้สึกอะไรคะ เสียใจร้องไห้ได้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คืออารมณ์เสียใจนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ ทุกอย่างนะคะ ถ้าเราเสียใจเราก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ฟังเหตุผลด้วยทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพราะว่ามีเหตุผลก็คือเราอาจจะติดเชื้อโรคเชื้อโควิดได้ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เราเสียใจนะคะ ย่อมมีเหตุมีผลนะคะ เด็กๆ อ่า หลังจากที่เราเรียนรู้นะคะ อารมณ์ต่างๆแล้ว มีอารมณ์อะไรบ้างนะ อารมณ์ที่หนึ่งคืออะไรนะคะ มีความสุข อารมณ์ที่สอง อารมณ์ที่สองคืออะไรคะ โกรธใช่ไหมคะ อารมณ์ที่สามเนี่ยที่ครูพินกำลังเล่าอยู่เนี่ยก็คืออารมณ์ที่เสียใจนะคะ อ่าหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนตามกิจกรรมหน่วยนะคะที่ครูพินได้แจ้งไปแล้วนะคะ จะให้เด็กๆนะคะทำใบงานนะคะในเล่มนี้เล่มบูรณาการนะคะสีสาระที่ควรเรียนรู้สีเหลืองนี้นะคะ ให้เด็กๆทำใบงานหน้าที่แปดนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ แล้วก็ส่งการบ้านให้คุณครูได้ชมกันนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูพินในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ